บิ๊กจากบ้านสามบ่อ น้องเอส
เมืองเราชุ่มไปหมดแล้ว
ปราชญาบัวหลวง และพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทย และสามดาวตลกประจำทีมงานครับน้องเต๋าอโนไทยน้องบาสอาทิตย์และน้องเบลจากบ้านสามบ่อ ชมการร่ายรำมาสวยสดงดงามครับตามแบบฉบับมาตรฐานลิเกไทยฝึกสอนโดยพระเอกมนรักอเนกราบ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับศิลปินในทีมงาน รับประกันครับว่า เราไม่สุกเอาเผากินด้านหน้าเวทีอย่างแน่นอนทุกฉากทุกตอน ล้วนแล้วแต่มีความสนุกสนาน บรรเลงรับรองตลอดรายการในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่ให้กับสมานบุญจันทร์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
โลโล
งานไหว้ครูประจำทีม ประจำปีทีมงานศรรามน้ำเพชร
พระองค์ท่านชเวลองเสด็จแล้ว
พระองค์ท่านมาแล้ว
ชมความสวยงามด้านหน้าเวที จากพระเอกผู้นำทีมงานและนางเอกคู่ขวัญ ฉายาพระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรรามอเนกลาภ และนางเอกในตาสละอิ น้องปอยลูกท่าเรือ รำชุดนี้ครับรำเสมอพม่า
รถดังอีกแล้ว
ใครก็ได้ไปทุบสัญญาณทิ้งทีไป หัวหน้าคณะของเราสุดยอดครับ เขาบอกว่าคนดูยังไม่ทิ้งเราเราจะทิ้งคนดูได้ยังไง ต่อให้ฝนตกแค่ไหนฟ้าผ่าพายุมาเชื่อเถอะ
เล่น
เลิก
พูดทำไม
ไม่เลิกไม่เลิกที่เรายังเล่นอยู่เนี่ย
ผ่าฟ้าผ่าอยู่ทำไมเรา
หาที่อื่นไง
ที่นี่โปร่งแล้วโปร่งแล้ว
โอ้โหรักเจ้ามาก
ช่วยขยับบัลลังก์เจ้าหน่อยสิกลัวจะพังหงายเงิบเหลือเกิน
ลิเกที่ไหนมีไงเงิบ
ลิเกเราเนี่ยแน่
นาบอกว่าถ้าคนดูไม่กลับเราก็ไม่กลับ
เออ
ทำไมคนดูดื้อจัง
<laughs> เขาอยากดูเรา ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าข้า
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
สาธุ